สวัสดีครับ ถ้าคุณเป็นนักออกแบบเครื่องประดับหรืองานจิวเวลรี่ คุณอาจจะกำลังมองหาเครื่องสแกน 3 มิติ ที่มีความละเอียดแม่นยำสูงอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้เราบริษัท 3D Scanner มีเครื่องสแกนที่เหมาะสำหรับงานจิวเวลรี่มาแนะนำ นั่นก็คือเครื่องสแกนจิวเวลรี่ในแบรนด์ Thunk 3D เครื่องสแกน Thunk 3D รุ่น JS500 ถูกออกแบบมาให้ใช้กับงานเครื่องประดับและงานศิลปะ ด้วยความแม่นยำสูงสุดถึง 10 ไมครอน และมีค่าความละเอียดต่ำสุดถึง 0.06 มิลลิเมตร ด้วยความสามารถสแกนชิ้นงานตั้งแต่ 5 มิลลิเมตรถึง 80 มิลลิเมตร และยังมีซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการปรับแต่งแก้ไข จึงทำให้เครื่องสแกนช่วยให้คุณประหยัดเวลา และเพิ่มความสามารถในการสแกนที่แม่นยำและรวดเร็ว เครื่องสแกน Thunk 3D รุ่น JS500 เหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการสแกนงานที่มีความแม่นยำสูง และง่ายต่อการใช้งาน ราคาคุ้มค่าต่อการลงทุน หากลูกค้าท่านใดต้องการข้อมูล หรือต้องการนำชิ้นงานมาลองสแกน ติดต่อได้ที่ช่องทางนี้เลยครับ